ค่ะดอลล่าร์วันนี้ดอลล่าร์ไปออกกำลังกายมาเป็นไงบ้างครับ
สดชื่นดีเย็นสะอาดดีริมทะเล
หรอแล้วบรรยากาศเอ่อทะเลเป็นไงบ้างครับผม
โอ้เย็นเย็นดีนะทะเลเย็นใสดี
หรอตอนนี้ดอลลาร์รู้ไหมว่าดอลลาร์เอ่อมีคนรักดอลลาร์มีคนชื่นชม แล้วก็มีคนส่งกำลังใจให้ดอลลาร์แล้วเอ่อฝากความคิดถึงมาให้ดอลลาร์ด้วยดอลลาร์อยากจะฝากถึงแฟนคลับ เค เอฟ เอ่อ เอฟ ซี ยังไงบ้างครับ
อ๋อขอให้มีความสุขครับ
แล้วก็ยังไงอีกครับอ๋อ
หายใจสดชื่น
แล้วก็บอกบอกให้อ่าเขาฝากให้กำลังใจดอลลาร์เยอะๆนะ
ครับขอบคุณมากครับ
อ่า อ่า แล้วที่สำคัญดอลลาร์สัญญากับเอเอ่อ เอฟ ซี หน่อยค่ะว่าดอลลาร์จะเปลี่ยนตัวเองเป็นไงบ้าง
อ๋อผมจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนสะอาดครับ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญที่สัญญากับพี่ไว้ว่ายังไงครับ
ครับผม
อ่า ลองลองพูดสิว่าดอลลาร์จำได้ไหม เอฟ ซี จะได้ฟังดอลลาร์ด้วยวันนี้
อ๋อห้ามห้ามห้ามเมามากเกินไปครับ
อ่า แล้วยังไงอีกครับ
ครับ ครับ
ห้ามห้ามเมามากแล้วห้ามไปทำอะไรอีก
อ๋อไม่มีอะไรอีกครับ
เหรอแล้ว
สะอาดอยู่อยู่อยู่ในความสะอาดอยู่ในบรรยากาศที่ดีครับ
โอเค แล้วดอลลาร์อยากจะฝาก
แต่ห้ามเมามากครับ
โอเค แล้วดอลลาร์อยากจะถึงเอ่อฝากถึงแฟนคลับเอ่อทั่วไปยังไงคะว่าเอ่อเมื่อไหร่ดอลลาร์จะไปหาหมออะไรยังไงลองฝากสิคะ ลองฝากเชิญชวนสิคะ
อ๋อ ประมาณเดือนสองเดือนครับไปรับยาขาวรับยาความสะอาดมากินครับ
อ่า โอเคจ้า ยังไงก็ให้ดอลแฟนคลับก็คิดถึงดอลลาร์มากๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนครับ